สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่น้องสอบโซนอีกแล้วนะคะ หนูนัซซี่
น้องเทียนไขครับ
วันนี้เรามาสำรวจตู้ไม้ที่แตกฝักกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว นี่ไง
นี่นะครับ ต้นนี้เป็น ลูกไม้นะครับ ซึ่งแตกฝักแล้วนะครับ เม็ดก็เยอะครับ
โอ้ วันที่เท่าไหร่อะเทียน
ผสมวันที่19 เดือน 5 ปี 65
แล้ววันนี้วันเท่าไหร่
22
รวมแล้วกี่วัน
33 วัน ใช่ไหม
นับดิ นับดิ นับ
ใช่ 33 วัน
โอเค พี่นับเลขไม่ทัน ซึ่งนี่ค่ะ แตกฝักแล้วนะคะ นี่ เยอะเลย หากรรไกรมาตัดหน่อย
นี่ครับ เราก็จะให้รู้ว่าพ่อมันเป็นต้นอะไร
นี่แน่ เรียบร้อยนะคะ ส่วนรอบๆนี้เป็นต้นอะไรบ้างเทียน
ก็จะมีลูกไม้ส่วนมาก
ส่วนมากเป็นลูกไม้ใช่ไหม นี่ก็ลูกไม้หมดเลยเหรอ
ลูกไม้
โอ้
พ่อก็เป็น ลูกยอดมงกุฎครับ
ต้นนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ต้นไหนอ่ะ
ผสมวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่19 เดือน 5 ปี 65 ครับ
ใครผสมครับเนี่ย
น้องครับ
ไหน รู้ได้ไงว่าเป็นน้องจำได้ไง
ลายมือครับ
โห ลายมือ ลายมือก็สามารถจำกันได้นะคะว่าเป็นของใคร
มีคลิปอยู่นะครับ ตอนที่ผสม
โอเค
เรามาดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรกันบ้าง ดูเลย เทียนี่ต้นอะไรเอ่ย
ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ
แล้วต้นนี้ล่ะ เนี่ย ต้นนี้
ไม่ค่อยแน่ใจน่าจะเป็นลูกไม้เหมือนกัน
โอ้ อันนี้ก็ลูกไม้อีกเช่นเคยใช่ไหม
ใช่
ต้นนั้นด้วย
ก็ใช่เหมือนกัน
ต้นนี้ก็ด้วยเหรอ
ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้
แล้ว
ลูกอะไรไม่รู้
ต้นนั้นอะเด่นเลยอะต้นนั้นต้นอะไรอะ
ต้นนี้เป็น
พระโกนพระเกียรติใช่ไหม
ใช่
เย่พี่จำได้แล้ว แล้วนี่ล่ะใบขาวๆเนี่ย
นางสวาหะ
ตอนพี่แยกตู้พี่จำไม่ได้เลยนะเนี่ยว่า เป็นแบบนี้ เจียน แล้วเชือกนี้ คืออะไรอ่ะ มันหายไปไหน
อ๋อช่วงนี้เป็นต้นที่แตกฝักไปแล้ว
แล้วเอาออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนั้นน้องเรียนอยู่ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ
โอ้อ๋อ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะเราก็ถึงเวลาที่ต้องไปเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ได้เป้าหมายแล้วนะคะนี่เลย ต้นที่แตกฝักแล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่หนูและน้องต้องเตรียมตัวเดินทางไปโรงเรียนนะคะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เย้